ส่งงานครับ Accord จี แปด สองจุดสี่ นะครับ ล้อเดิม สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ท่อเดิมนะครับ คันนี้จัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน โซฮอล์เก้าห้า นะครับ ก็ สองจุดสี่ นะฮะ ใส่เกียร์แล้วไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ นี่นะฮะ ไม่ตกเหมือนรอบเดิมโรงงานนะครับ รอบเดิมโรงงานจะ ตกเยอะกว่านี้นะฮะ ก็ช่วยเรื่องสั่นได้นะครับ อ่า โอเค รีแอร์แป๊บนึง นะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับ สองจุดสี่ น้ำมันโซฮอล์เก้าห้า เดิมทุกอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ไป อาการเหมือนแคทจะตัดเลยเนาะ อ่ะ อุ้ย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  ดึงแรงแท้ อ่ะ ดึงแรงมากอ่ะ เกียร์ยี่สิบสี่ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord จี แปด สองจุดสี่ นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ คันนี้คิดว่า catalytic จะมีปัญหาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าพี่เจ้าของรถดูก็ ไปร้านท่อให้เขาเช็คดีกว่า นะฮะ ไปหลายๆร้านนะ อย่าไปร้านเดียวนะ เดี๋ยวพวกก็ให้ทะลวงอย่างเดียวนะครับ โอเค ก็ P-Tuned นะครับ ถ้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสิบสามนะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ แล้วก็ P-Tuned จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้นะฮะ หรือว่าติดตั้งเทอร์โบมาแล้วอยากจูนของเดิมนะครับ แล้วก็ P-Tuned มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ Accord จี แปด สองจุดสี่ นะฮะ จูน โอ้ย จูนน้ำมัน โซฮอเก้าห้านะครับ โอเค ขอบคุณครับ